สวัสดีเช้านี้นะครับ ของวันที่ 27 <coughs> ตื่นเช้ามาเสียงอาจจะหลอก <coughs> ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่บ้านยางนะ ศีขรภูมิ จังหวัดสุรินทร์ ก็มาได้หลายวันแล้วนะครับ <coughs> กับบรรยากาศเช้านี้นะครับ กับบรรยากาศดีๆ ดูน้องวัว อึ๊บ บรรยากาศดีๆ <coughs> อยู่ วันนี้วันพระ <coughs> 27 วันพระ เดี๋ยวก็จะออกวัดกัน ไม่ใช่ไปใส่อะไร ไปใส่บาตรนะ ไปเช็คอินถ่ายรูปนะฮะ ปีใหม่นี้ขอให้ทุกคนจงมีแต่ความสุขนะครับผม อย่าได้ทุกข์ อย่าได้เจ็บ อย่าได้ไข้นะครับผม คิดสิ่งใดก็ให้สมความปรารถนานะ สมหวังดังปรารถนานะครับ ปีใหม่นี้ไม่มีอะไรมากครับ ขอให้ทุกคนจงมีแต่ความสุขความเจริญนะครับ สวัสดีนะครับ สวัสดีครับ